สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับคุณธีระครับ
สวัสดีครับคุณกฤษณะ
วันนี้ต้อนรับเดือนใหม่เมษายนมหาสงกรานต์ประเพณีปีใหม่ไทยเรา 1 เมษายนนะครับ
ครับ
ก็จะพาไปชมเรื่องราวที่น่าสนใจที่ผมเพิ่งไปสัมภาษณ์มา ในรายการกฤษณะล้วงลูกพรีเมียมครับคุณธีระครับ
อื ม
นั่นคือเรื่องราวของคนข้ามเพศ
อืม
คุณธีระครับเราเดินไปตามที่ต่างๆเนี่ย ไปเดินสวนผู้หญิงผู้ชายเนี่ยสมัยนี้อาจจะแยกแยะไม่ออกนะครับว่าอันไหนผู้ชายหรือผู้หญิงแต่กำเนิด
ครับ
หลายคนหลายท่านกำเนิดเกิดมา สภาพร่างกายไม่ตรงกับจิตใจ
อืม
หมายความว่าจิตใจหรือความคิดความอ่านเนี่ยเป็นผู้ชาย
ครับ
แต่ตัวเกิดมาเป็นผู้หญิงอย่างเช่นคนที่ในภาพเมื่อกี้เนี่ยฮะทั้งสองท่านนี่ครับ
นี่
คุณดีนะครับคนนี้เนี่ย ชื่อว่านกยลลดาเกริกก้องสวนยศ
ครับ
นี่ฮะสุภาพสตรีท่านนี้นะครับ
ครับ
อดีตเนี่ยเคยเกิดมาเป็นผู้ชายทั้งแท่งเลยครับ
อืม
ก่อนจะมาคิดว่าชีวิตไม่ใช่ผู้ชายแน่นอน
ต้องเป็นผู้หญิง
ต้องเป็นผู้หญิงดูว่าส่งจูบให้คุณธีระอีกต่างหากครับ
นี่แล้วคนก่อนหน้านี่แหละฮะ
อีกคนนี้ครับเป็นแฟนกันครับ
อีกคนนี่
นี่ครับหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวหล่อกว่าผมกับคุณธีระอีกด้วยซ้ำไปนะครับ
ครับ
นี่เมื่อก่อนเมื่อสัก20 ปีก่อนเกิดเป็นผู้ชายครับ เอ้ยโทษเกิดเป็นผู้หญิงขอไปเกิดเป็นผู้หญิงเหมือนชักสับสนแล้วไหมครับเนี่ย
เป็นผู้หญิง แล้วอยากเป็นผู้ชาย
มารยาครับเขาบอกว่าเขาจิตใจความคิดเป็นผู้ชายตั้งแต่เกิดนะครับ
อืม
เพียงแต่ว่าเกิดมาผิดเพศครับ
เออ
ใจไม่ตรงกับกายครับไม่ตรงกับเพศที่กำเนิดเกิดมาครับ
ครับ
เกิดอะไรขึ้นครับทั้งสองคนเมื่อค้นพบเส้นทางชีวิตของตัวเองตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่าไม่ใช่เพศที่เกิดมาอย่างแน่นอน
เออทำอย่างที่
ก็เลยทำทุกวิถีทาง
ใจตัวเองต้องการ
ถูกต้องครับอย่างคนนี้คุณแซมรณกฤตหมิชาติครับ
เออ
แซมรณกฤตนะครับชื่อในบัตรประชาชนเนี่ยเป็นนางสาวนะครับ
เป็นนางสาว
นางสาวรณกฤตครับ
เออ
ส่วนคุณยลดาคุณนกขวามือเนี่ยชื่อในบัตรประชาชนคือนายยลดาครับ
เออ
เพราะกฎหมายยังไม่รองรับไงฮะคุณธีระครับ
เออ เออ
แต่ที่บอกว่าสองคนนี้เขาเป็นคนข้ามเพศถึงขั้นมีการตั้งสมาคมนะครับ
ฮะ
ดูสิครับโออเซาะฉอเลาะหวานหยดย้อยเลยครับ
เป็นแฟนกัน
เป็นแฟนกันด้วยครับฝ่ายชายเนี่ยอ่อนกว่าฝ่ายหญิง9 ปีนะครับ
ฮะ
นี่ฮะอายุเป็นเพียงตัวเลขครับ
ฝ่ายชายนะปัจจุบันใช่ไหม
ถูกต้องถูก
คนซ้าย
ต้องขยายความเลย
เออ
คนซ้ายฝ่ายชายณปัจจุบันเนี่ย
เออ
อ่อนกว่าฝ่ายหญิง9 ปีครับ
คนซ้ายอ่อนกว่าคนขวา9 ปีครับผม
ใช่ครับ ฝ่ายหญิงเนี่ยนอกจากจะเป็นนายกสมาคมสตรีข้ามเพศแห่งประเทศไทยครับ
ฝ่ายหญิงก็คือคนขวา
คนขวาครับนี่นายกสมาคมเลยครับ
ครับผม ครับเอาสถานะปัจจุบันฮะ
คนซ้าย ถูกต้องครับคนซ้ายเนี่ยรองนายกสมาคมสตรีข้ามเพศแห่งประเทศไทยนี่ครับ มีหนวดมีเคราโอ้โหเท่มากเลยครับคุณเดียครับ
รองนายกสตรีข้ามเพศ
ใช่ครับ
แล้วคนขวา
คนขวาก็เป็นนายก
<laughs> เออ
เขาก็จะเปลี่ยน
แต่ใช้สมาคมเดียวกัน
สมาคมเดียวกันใช่ครับคือเขากำลังจะเปลี่ยนนี่กำลังทำเรื่องขอเปลี่ยนเป็นคนข้ามเพศแล้วคือสตรีมันก็เป็นเฉพาะใช่ไหม
สตรีข้ามเพศ เพราะ ใช่เพราะมันอันนี้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง
ถูกต้องถูกต้องใช่เขาเป็นคนข้ามเพศหรือบุคคลข้ามเพศ
ดีกว่า ดีกว่าดีกว่า
ไปฟังเสียงหน่อยไหมคุณเดียครับ
ดีฮะ
เขาคิดยังไงเขาทำยังไงเขาฝันยังไงเรื่องของการข้ามเพศ
ครับ
เชิญครับ ประกาศอิสรภาพทางเพศแบบนี้มานานกี่ปีแล้วครับคุณนกครับ
<laughs> โอ้โหถ้าถามนกคงพอสมควรนะคะประมาณ 13-14 ปีแล้วค่ะเหมือนณเวลาที่เราอยู่ในร่างกายที่ไม่ใช่ตามจิตใจเราจริงๆอะค่ะเหมือนเราติดคุกอะ
ของผมก็ต้องปีนี้เป็นปีที่ 5กำลังเข้าปีที่6เลยครับ
อืม
คือของผมต้องการข้ามแบบสุดจริงๆ คือเรารังเกียจอวัยวะเพศตัวเอง ไม่ชอบการแต่งตัวเป็นผู้หญิง ข้ามแบบสุดจริงๆนะครับคือกลับไปเป็นแบบเดิมไม่ได้เปลี่ยน
อ๋อคือข้ามคือเปลี่ยนโดยสิ้นเชิง
ใช
โดยสิ้น่เชิง
โอ้โหนู่นแล้วโทษถึงหนวดเขานี่มันเนี่ยเราต้องสร้างสรรค์ปั้นแต่งมันขึ้นมา
มันมาจากเอฟเฟกต์จากการใช้ฮอร์โมนผู้ชายครับ
อ๋อนี่มันเป็นทางการแพทย์ก็ทำได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มันคือพอเราฉีดฮอร์โมนผู้ชายเข้าไปมากๆเนี่ย เรื่องของ พวกของ character ครับของผู้ชายอะมันจะออกมา โดย
อ๋อ
หมายถึง
เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
หมายถึงเสียงใหญ่
เสียงใหญ่
มีหนวดมีเครามีกล้ามเนื้อ
มีหนวดมีเคราผมร่วง <laughs> อะไรพวกเนี้ยคือมันจะมีเอฟเฟกต์ทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีด้วยนะครับ
อ๋อ พอติดผมรุ่งเลยอนาคตหัวล้านหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับอนาคต
<laughs> พอเห็น
เห็นบอกว่ามันมีเรื่องทางการแพทย์ที่อาจต้องเสี่ยงการเป็นมะเร็งอะไรมดลูกอะไรเงี้ย
จริงๆครับยอมตายถ้าเกิดต้องใช้ชีวิตในร่างของผู้หญิง
คุณค่ะ
ปัญหาลิ้นกับฟันคุณแซมฮะ
มันมีอยู่
ใช่ครับ
โอ้โห
แล้ว
อยู่ด้วยกันมีอยู่
มันมีอยู่แล้ว
เฮ้ย
แล้ว
ค่ะ
อย่างเวลาเงี้ยผมแหมเรื่องนี้ดีเลย เวลาเฮ้ยมันยังมีอารมณ์ตกค้างอ่ะ
<laughs> มันมีอยู่แล้วนะคะ อ่า
คนนี้ก็ยังเป็นผู้หญิงนี่ผู้ชายจะเตะก้านคอเลย มีอารมณ์ไหมมันยังมีไหมฮะมันหลงเหลือบ้างไหมฮะ
เออ เขาก็เป็นอารมณ์ผู้ชายนะคะนกก็เป็นอารมณ์ผู้หญิง
อ๋ออย่างนั้นเนี่ย
ใช่ใช่
อ๋อ
คือไม่มีตกค้างในความเป็นเพศร่างกายของเรา เพราะจริงๆแล้วอ่ะความเป็นผู้หญิงของนกมันมีตามสัญชาตญาณแล้วเขาก็มีความเป็นผู้ชายตามสัญชาตญาณคนที่หงุดหงิดอ่ะคือคนนี้ค่ะ
อื ม อ๋อ อืม
<laughs> แต่คนที่แบบอ่อนไหวน้ำตาร่วงพลอยๆคือคนนี้
นะฮะ แล้วก็
เป็นไงครับ
ที่คุณกฤษณะเอามาให้ดูก็เพราะว่าคุณกฤษณะก็จะบอกว่าตอนที่เกิดมาเนี่ย
ข้ามเพศเหมือนกันเหรอครับ
จริงๆคุณกฤษณะเป็นผู้หญิง
ไม่ใช่
ใช่ไหมฮะ
แต่น่าสนใจนะเรื่องราวของทั้งสองคนนี้นะครับเป็นเรื่องที่
เออ
สื่อระดับโลกยังสนใจนี่ฮะ National Geographic ครับ สื่อพวกเจาะลึกสารคดีต่างๆเนี่ยนะฮะเขามาทำคู่นี้นะครับ
แล้วหน้าปกเล่มนี้ทำแบบโอ้โห
แล้วดูฮะ เนี่ยเอากล้องซูมเข้ามานะอันนี้ดูนะฮะดูนะ
ใช่เลยอ่ะ
เนี่ยฮะ นกอันนี้นกยลดาค่ะ
อีกภาพ
แซมรณกฤตครับ ใช่ไหมคนข้ามเพศ
เขาทำหน้าปกดีมากนะ
น่าสนใจมากนะครับติดตามชมได้ในรายการกฤษณะล้วงลูกพรีเมียม นะครับก็3 สัปดาห์จากนี้ไปตอนนี้เราทำเทปสต็อกไว้เยอะมากเพราะช่วงสงกรานต์เนี้ย <laughs> รอนานนะ
<laughs> เยอะเยอะมากเลยฮะ
ก็น่าสนใจมากอยากให้ติดตามชมนะครับจะเข้าใจว่าสังคมไทยสังคมโลกยุคปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงแค่ไหนบ้าง
ครับ อันนี้อีกนานเท่าไหร่ก่อนจะได้ชมฮะ
ก็ประมาณ3 สัปดาห์ครับ ก็หลังสงกรานต์
3 สัปดาห์ หรือ3 เดือน
3 สัปดาห์พอครับ
3
<laughs> นี่แล้วคุณนกยลดาเลยนะคนข้ามเพศจากอดีตชายมาปัจจุบันหญิงเนี่ย
ฮะ ครับ
ที่บอกว่าข้ามเพศเขาบอกว่าข้ามเพศ 100% นะคือผ่าตัดแปลงเพศทั้งกล่องเสียงแม้แต่กล่องเสียงนะฮะให้เสียงเป็นผู้หญิงฝ่ายหญิงเป็นชายก็ผ่าตัดกินฮอร์โมนมีหนวดมีเคราเห็นไหมฮะและที่สำคัญเนี่ยเสียงก็ฟังเป็นผู้ชายเลยเห็นไหมฮะเขาทำทุกอย่างใช่ฮะเขามีเทคนิคอะไรโอ้โห
เออ เออผ่าตัดกล่องเสียงเหมือนกันไหม
ลึกลับซับซ้อนหลายอย่างครับ
เออ
ต้องแบบทุ่มทุนสร้างทั้งชีวิตนะคุณธีระครับ
อือหือ
ฝ่ายชายเป็นหญิงเนี่ยอาจจะคุ้นแล้วมันนานนานมาแล้วใช่ไหมครับแต่หญิงเป็นชายเนี่ยนะฮะ
อืม
โทษนะครับเขาก็มีอวัยวะเพศชายนะครับ
แล้วทำไงเขาตัดไหม
ฮะไม่ผู้หญิงเป็นผู้ชายครับต้องเติมฮะอีกคนนึงตัดอีกคนนึงเติมครับ
ตัดทิ้ง อ่ะโอเคตัดมันน่าจะง่ายกว่าเติมนี่เขาเติมไหม
ใช่ เติมนี่มันนี่คนนี้แหละครับคุณแซมรณกิจเติมสิครับก็เขาเป็นชาย
เขาเติมไหมเติมไหม
100% นะครับเขาบอกเป็นชายทั้งแท่งเลยครับ
โอ้ โอ้โห
น่าสนใจมาก
น่าสนใจเติมนี่มันเรามานึกภาพเติมก็น่าจะยากกว่าตัดนะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
แล้วมดลูกอะไรเงี้ยทำยังไงไง
อืม
เขาต้องเสี่ยงมะเร็งมดลูกนะครับอะไรเงี้ยมันมีทางการแพทย์เยอะมาก
ใช่ ตัดนี่น่าจะง่ายกว่าไม่เชื่อคุณชนะลองตัดดู
ใช่ ฮะคุณธีระลองก่อนได้ไหม ติดตามชมนะครับเรื่องราวสาระที่น่าสนใจเรื่องของคนข้ามเพศ
ครับ
กฤษณะล้วงลูกพรีเมียมเร็วๆนี้ครับนี่นะครับ
น่าสนใจนะฮะ
โอ้น่าสนใจมาก
ชีวิตของทั้งสองท่านเนี่ยน่าสนใจมากๆ
ใช่ครับ เกิดวันนี้นะครับคุณธีระครับก่อนจะจากกันวันนี้นะครับ เว็บไซต์อารยสถาปัตย์แห่งแรกและแห่งเดียวของประชาคมอาเซียนนะครับ
ครับ
www.udthailand.net ก็นำเสนอเรื่องราวที่สำคัญน่าสนใจเรื่องของเมืองกรุงเก่าพระนครศรีอยุธยานะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมก็มีโอกาสไปเจอกับท่านผู้ว่าราชการอยุธยาคนปัจจุบันคนใหม่ครับ
อืม ครับ
คุณอภิชาติโตดิลกเวชครับก็มีคุณตุ้มนฤณีด่านชัยวิจิตรประธานศาลสมทบเยาวชนเด็กสตรีของอยุธยาเนี่ยไปคุยกับท่านผู้ว่าอภิชาติ
อืม ครับ
เรื่องที่จะเตรียมการทำให้เมืองกรุงเก่าอยุธยาเมืองท่องเที่ยวมรดกโลกเนี่ยนะครับเป็นจังหวัดต้นแบบอารยสถาปัตย์แห่งแรกของประเทศไทยและประชาคมอาเซียนครับ
อืม
นี่ครับผมก็ไปนำเสนอไปพูดคุยแลกเปลี่ยนกับท่านผู้ว่าแล้วก็ประธานศาลสมทบคุณนฤณีนะครับ
ครับ
ว่าจะช่วยกันปรับปรุงพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวตึกอาคารโบราณสถานในเมืองกรุงเก่าอย่างไรบ้าง
อืม
เพื่อจะเป็นเมืองท่องเที่ยวของคนทุกเพศทุกวัยทุกสภาพร่างกายเทียบชั้นกรุงโตเกียวแล้วก็ นิวยอร์กของอเมริกาครับ
อื
นี่นะครับ
มนะฮะเอาละครับก็ติดตามเรื่องคนข้ามเพศได้
ใช่ครับ
นะในกฤษณะพรีเมียม
ใช่ครับ
เร็วๆนี้นะฮะแล้วจะมาบอกกันอีกทีน่าสนใจมากน่าดูมากนะฮะ
ครับใช่ครับ
ตอนนี้นะครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เข้ากับเฮอริเคน